น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ เผยเลขเด็ดอ๊ะอายสกุณพร ขนาดเข้าโรงพยาบาลยังบอกแม่ๆว่าอย่าลืมซื้อเลขนี้กันนะคะ พี่น้องค่ะป้าดสำหรับเจ้าแม่อ๊ะอายสกุณพรนะว่างวดนี้คือแฟนคลับก็ให้การตอบรับ ให้การรอคอยว่าจะมีเลขอะไรนะที่น้องจะมาบอกกับ เอฟ ซี บ้างจนล่าสุดค่ะพี่น้องคะอ๊ะอายสกุณพรเนาะแต่เขาโรงพยาบาลก็คือว่าอาจจะเป็นปอดอักเสบเนาะในการที่มีฝุ่นอยู่ในปอดเป็นไข้ไอบ่เศร้า จนล่าสุดค่ะอ๊ะอายไม่ลืมบอกแฟนคลับ อย่าลืมซื้อเลขนี้กันนะคะแม่ๆทุกคนค่ะก่อนอื่นค่ะพี่น้องค่ะมาดูคลิปนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปทางบอสนกค่ะที่เนาะที่เพิ่นนะคะ ได้ถ่ายลูกสาวลงในอ่าในในเพจในเพจของนกพงศกรเนาะอีหลาก็บอกหวยเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้อ่ะพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปที่น้องย้ำแล้วย้ำอีกว่าอย่าลืมซื้อเลขนี้กันนะคะแม่แม่ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงจะออกแล้วสำหรับหวยนั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่ทางบอสนกค่ะบอกว่าอีหลาคนเก่งของพอหายไวนะครับทุกคนรอหนูมาร้องเพลงนะคะพร้อมกับอีโมจิร้องไห้พี่น้องคะว่าเออเนี่ยเศร้าลูกสาวบ่สำบายอ่ะพี่น้องคะมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ
ขอบคุณป้าออยนะครับ
เออพ่อจ๋าไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
ตาสู้ๆเลยดูแลรอ
ก็ จะได้ไปทำงานแล้วพูดคุณห้องเราเป็นเพื่อนยังดีเลยบ้าน
เออนะเอาสู้
คิดถึงบอกคิดถึงพี่พี่แม่แม่หน่อยลูก
คิดถึงพี่ๆแม่ๆนะคะ
ครับถึงหนูสิพ่อถึงหนูสิได้พักกะสิพักเอาสุขภาพให้ดีที่สุดจังสิกลับไปหาพี่พี่แม่แม่ไหม
ค่ะ
ขอโทษพี่แม่ในกลุ่มปิดด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับหาสองหาสอง
สองดีวะ อ่ะลูก ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้
ปรับตรงนี้นะคะ ปรับเตียงตรงนี้นะกดขึ้น
ได้แอดมิดนะครับ เป็น ปอดอักเสบนะครับ คุณหมอก็เลยไม่อยาก ให้ไปทำงาน เพราะว่าไม่อยากให้เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่อยากให้โดนฝุ่นอยากให้หายขาดเข้ายาสองวันเต็มก่อนครับไป สามารถไปได้ คือขาเสือก้อนนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าน้องอาไอ อยู่กับมือหมอ แล้วนะครับ
อ่าพี่น้องคะเนาะ
มีคนเป่า
อาอายก็อยู่กับมือหมอแล้ว
ๆเด้อเดี๋ยวคนคนสิสิยาจุ๊บๆไปนี่
ครับ
อุ้ยมึงเห็น
ถึงเจาะเรียบร้อยแล้ว ถึงเจาะเรียบร้อยแล้วนี่
มาเพื่อนเราบัดนี้เตียงพี่ไว้
บอกคุณหมอว่าวางยาสลบก่อนได้ไหมครับ <laughs> พ่อจะไปทำงานแล้วนะ
เอาไปทำงานด้วยกัน
หายไวแล้ว
อืม ไหน
โอ้ยมาเรียนตัวใจ
อืมอืม
จะเป็นแค่ลูกคนละ
ถ้าเธอไม่เอาเพื่อนมาด้วย
อืมไหน
อ่ะเดี๋ยวค่อยชวนมา มันมีที่อยู่เยอะอยู่
ไหนพอเพิ่นกับสู้ๆห้องลูกดิ้น
จะไป จะตัว
ไม่ต้องห่วงนะ
จะตัวลูก
อืมกับป้าจ๋าแล้วไม่ต้องห่วง
ไป
อืม
พ่อไปแล้วนะลูก ไป
ขอเงินแน่
อ่า
ขอ
อันนี้คือเป็นทางที่ทางบอสนกเนาะมาหาลูกสาวพาลูกสาวมาพี่น้องคะแล้วทีนี้เนาะน้องบอกว่าห้าสองแม่แม่คะอย่าลืมซื้อเพราะว่าเลขห้องของน้องพี่น้องคะเลขห้องที่น้องได้อยู่เนาะเป็นเลขห้าศูนย์สองแล้วก็ล่าสุดค่ะอ๊ะอายสกุณพรได้มีการอัพ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับรูปที่บอกว่าสู้ๆนะตัวเรา สองนิ้วพี่น้องคะกับรูปนี้เลยตอนน้องที่กำลังอ่าเขาเอ่ยยังเกาะพี่น้องอ่าเอียงเกาะอัน พ่นยาเออกำลังพ่นยาเนาะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้น่ะน้องก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันใต้โพสต์ของตัวเองค่ะบอกว่าหาสองด้วยจ้าอ่ะพี่น้องคะเนี่ยก็คือย้ำตลอดว่าแม่แม่ขาอย่าลืมซื้อเลขนี้นะคะสำหรับเลขห้าสองพี่น้องคะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะในคลิปนี้เนาะเพราะว่าเราเพียงแค่มาบอกเป็นแนวทางเฉยๆว่าอย่าลืมซื้อเลขนี้กันนะคะแม่แม่คะว่าอีหลานี่คือแบบบอกแล้วบอกอีกอยากให้แม่ทุกคนได้ซื้อกันอ่าถ้ามีดวงกับน้องก็ขอให้ถูกกันทุกคนนะคะสำหรับเลขนี้เนาะแล้วก็แฟนคลับบอกว่าเลขเตียงเหรอลูกมีไหมอาอ่านว่าไม่มีค่ะแม่มีเลขเตียงเลยค่ะอ่านี่ค่ะโอเคจากคนเก่งหายไวนะคะห้าสองปิดรับจ้ะลูกเออเนี่ยบ่แม่นห้องหาศูนย์สองบ่นอบางคนว่าอุ๊ยอาสนพรอันหมดแล้วลูกโอ้เสียดายมากสำหรับการที่น้องมาบอกในครั้งนี้นั่นเองค่ะกับพ่อเด็กหลุ่นพ่อเด็กหัวมวลเป็นพี่น้องคะมีหน่อยสื่อหน่อยมีหลายสื่อหน่อยอย่าทุ่มจนตัวเองไม่มีเงินนะคะและมาโทษนั่นนี่ว่าโอ๊ย บ่ถือกับน้องยังไงอย่างงี้ไม่ใช่นะคะซื้อพอได้ลุ้นซื้อพอได้หัวได้มวนกันอย่าซื้อพ่อเจ้าของทุกไปหนานะคะพี่น้องคะอ่าแล้วแฟนคลับทุกคนก็หายไว้นะคะคนเก่งสู้ๆนะอ่าพี่น้องคะเนี่ย เยอะมากสำหรับแฟนคลับมาให้กำลังใจ รักๆห้าสองใช่ไหมคะอ่าอันจ้าห้าสองหายไวนะคะคนเก่งอายสกุณพรนี่พี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอ่าเรื่องราวแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากแล้วก็ช่วงประมาณต้นเดือนก่อนแล้วก็บอกไปเนาะว่าน้องได้มีการบอกเหมือนกันสำหรับทางบ่าวเบิร์ดที่ได้ทำการอัดคลิปลงก็ลองย้อนไปดูพี่น้องคะว่าเป็นเลขอะไรเนาะแต่ก็ล่าสุดนี้นะคะไอสุนพรย้ำแล้วย้ำอีกแม่แม่จ๋าอย่าลืมซื้อเลขนี้กันนะจ๊ะสำหรับเลขห้องห้องของหนูเนาะเพราะว่าน้องก็ก็ลองลองลุ้นกันพี่น้องค่ะว่าจะถูกกับน้องหรือไม่อย่างไรก็ตามแต่นะคะว่าน้องก็คือบอกแฟนคลับเกือบทุกงวดตั้งแต่น้องบอกมาถูกมาก็หลายงวด อาจจะไม่ถูกบ้างสองสามงวดก็ เป็นปกติอาจจะมีถูกบ้างคือมันฟลุกคือแบบเออนี่แหละเนาะบางคน เอฟ ซี ท่านใดถือก็ตามแต่ละก็โอนมาไล่ไปให้น้องทำบุญ หรือว่าเขากลุ่มปิดไลฟ์สดไปนะคะพี่น้องเพราะว่าบางคนก็ถูกเยอะ บางคนก็ถูกน้อยก็แล้วแต่ตามกำลังที่เจ้าของ เฮ็ดให้หรือว่าซื้อให้ให้ให้มาไล่กับน้องสิให้มาไล่ให้กลุ่มปิดกับน้องสิเพราะว่าทางบอสเมื่อวานก่อนนะคะ ก็เมื่อวานก่อนๆพี่น้องคะในการจุดธูปเนาะที่ว่าเราอัดคลิปไปแล้วสำหรับทางที่เผยเลขเด็ดของทางบอสนกพงศกรแสนปากดีออกมาบอกแล้วก็ลองไปหาดูกันนะคะว่าเลขอะไร เพราะว่าทางบอสนะคะ ได้มีการจุดธูปเนาะแฟนคลับก็ไป นางต่างเลยพี่น้องคะต่างประเทศแน่ละประเทศไทยแน่ละแล้วแต่คนสิสื่อสิหาเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเออพี่น้องคะเรื่องราวที่น่ารัก เรื่องราวที่อ่าทุกๆอย่างแฟนคลับรอคอยค่ะสำหรับเด็กคนนี้อ่าอันนี้คือเป็นทางคลิปของทางบอสนูค่ะมาลงบอกว่าในวันที่หลานสาวไม่สบายส่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณ
อันนี้คือเป็นคลิปของทางบอสนูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงสักนิดนึง
ถึงหนูสิบ่ถึงหนูสิได้พักก็สิพักเอาสุขภาพให้ดีที่สุดจั่งสิกลับมาหาพี่ๆแม่ๆใหม่
อ่าอันนี้คือทางบอสนุกนะคะ ได้มีการอัพลงอ่าแล้วก็จะเป็นคิวงานนะคะพี่น้องค่ะก็ลองไปหาดูกันเพราะว่าช่วงนี้แฟนคลับให้การตอบรับเสียงวิหกเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนก็ตามแต่แฟนคลับแบบว่าชอบ ชอบในการล่ำเลือง มักในการเตย มักในทุกๆอย่างของเสียงวิหกว่าปีนี้ทำถึงมาก ยิ่งเป็นอ่าล่ำเลืองเนาะพี่น้องนะอรชรบอกอ่าแม่ย่ารับบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยนี่แฟนคลับแฮงมักแฮงแบบโอ้ยบอสเล่นดีมาก แต่งดีมาก ทำทุกอย่างได้ดีมากลงตัวมากค่ะเนี่ยแฟนคลับก็จะคอย support ตลอดไปแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะสำหรับเพลงใหม่ของอีหลาเนาะลำโขงบอกกันหักอย่าลืมนะคะ ไปปั่นวิวไปดูกันช่วยกันนะคะพี่น้องคะให้ครบ หนึ่ง ล้านวิว เราก็จะเป็นแรง support อีกแรงหนึ่งค่ะในการที่จะให้แฟนคลับเนาะได้เห็น แล้วก็เราก็จะคอยปั่นวิวกับอีหลาเหมือนเดิมตลอดไปเลยพี่น้องคะสำหรับเด็กน้อยคนนี้อาอายสกุณพรนะเด็กหญิงไปรัฐแข่งขัน ขอให้หายไวนะคะน้องนะคะสำหรับวันนี้ก็มีคำค้างนอกเพียงที่ใครฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนค่ะ